สวัสดีครับที่เห็นนี่ก็คือเครื่องเช็คปริมาณไฟของถ่านไฟฉาย การใช้งานมันก็ไม่ยากครับ ก็มันจะมีขั้วบวกและขั้วลบอยู่นะครับ สามารถที่จะวัดถ่านไฟฉายได้หลายขนาดเลยนะครับ แล้วก็จะมีจอ แอล อี ดี นะครับสำหรับบอกปริมาณไฟนะครับว่าถ่านไฟฉายก้อนนั้นนะครับ มีไฟเหลือปริมาณเท่าไหร่นะครับ เราก็เป็นแค่นำถ่านไฟฉายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด สาม เอ สอง เอ นะครับ หรือว่าขนาดอื่นๆนะครับมาแตะที่ขั้วบวกขั้วลบนะครับ มันก็จะบอกปริมาณไฟนะครับที่จอ แอล อี ดี เห็นไหมครับ นี่จะเป็นถ่านอะคาไลนะครับ จะเป็นถ่านชาร์จแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นถ่านก้อนแบนๆแบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถวัดไฟได้ไม่ยากครับก็ถือว่าเป็นไอเทมที่น่าสนใจนะครับ ที่ทุกคนควรมีติดตัวติดบ้านเอาไว้นะครับ